เดี๋ยวค่อยเจอกัน
โอ้ยมึงอยู่กูโคตรไกลเลยเว้ย
ถ้ายังรอดนะ
ไอ้เหี้ยกูกดผิดไอ้สัตว์บันไลเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหา
เออ
ถึง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มึงมาหากูก็ได้มึงหากูก็ได้
เวียกได้ส่งมือหินม่วง
มากูมากูมากูเร็ว
ของกันสิก็เจอคน
เฮ้ยกูเจอของดี สองอันแน่ นี่มันอะไรกัน ว้าวโคตรสุดกูบอกเลย กูเจอลมอย่างเงี้ยลมอันนี้อะไรอันนี้หิน
กูเคยลงล่องหินตายอ่ะเอาปะล่ะ
แล้ว <laughs> กูเคยเดินเดินดูอยู่ดีแม่งตกล็อกหินตกล็อกตายเลยควายเหี้ยโคตรขยะเลยเว้ย เฮ้ยทางแถวมึงมันเป็นทางผ่านของวงนะเว้ย นี่ล่องอะไร ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยตรงนี้ของโคตรเยอะเลยเว้ย
โอ้ต้องของเยอะไง มีข้าวสารไอ้สัส
ไม่มีคนเลยวะอยากยิงคนยังไงก็ไม่รู้เว้ยไม่ใช่อยากยิงอยากฆ่าคน นี่ขจัดสมุดหนังสืออะไรไม่รู้ นี่อะไรวะ พายุบวกหินไม่ได้ พายุบวกหินไม่ได้
รองเท้าม่วงน่าจะวิ่งเร็วขึ้น
เฮ้ยโฟนคนนี่โฟน
กูอยู่คนละที่กับมึงไอ้สัส
อีกสองตัวสองตัวสองตัว อีกสองตัวไอ้เวน กูไม่สู้
เกิด
ถึงกูเคยสู้2 ต่อ 1มาแล้วกูก็จะไม่สู้คน มันอยู่ตรงนู้นน่ะกูเปิดจุดไปแล้ว น่ะตรงนั้นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นปะ
เอาเลยเอาเลย
เล่นแย่มึงเนี่ย
ก่อนอื่นขอกินมาม่าคำหนึ่งก่อน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวว่าอีกอะช่วยเพื่อนมา อยู่ไหนแล้ววะ หายไปแล้ววะ ไปวงไหม ขี้เกียจวิ่งเข้าวงอีก
เออไป
ตรงนี้ตกไปตายวะ
แกลองมันแหละ
ตามมาตามมาไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
แต่ลองเนี้ยตายแน่นอน
ไม่ตายไม่ตายเชื่อกู เฮ้ยลองนี้ระวังหลุมมันเริ่มเลย
เกือบแล้วไงล่ะ
นี่แหละมีอะไรมั่ง เฮ้ยคน ปะวะ
ไหน
กูได้ยินเสียงใครปล่อยเหี้ยไม่รู้เมื่อกี้ตกใจเลยสัตว์
เฮ้ย
อะไร เจออะไร
อ๋อลมนี่
ไม่มีไฟเหรอกูอยากได้ไฟว่ะ
เออกูอยากได้ไฟเหมือนกัน เอาพิษไปละ
ไม่เอา คนไปไหนหมดวะ
กูรอมาแล้ว เฮ้ยมีไอ้ตั้นมี
ตรงไหน
กูตรงกูตรงกู
เฮ้ยถอยมาตอนถอยมาถอยมา
ตรง กูระยะไกลกูมีธนู
อย่าบวกแบบไม่มีเพื่อน
ปั๊บ
กูเหงา
ไอ้มันเหงา
ไหนวะ
เหมือนมันรู้อะไอ้เหี้ยย้อยระยะย้อยพระเจ้า
เอาไหมไปไหมไปไหม
เอาเลย
ไปไหมไปไหม
ไปเลยสิรอเหี้ยอะไรล่ะ
ไปเลยกลัวอะไรเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีของดี
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสร้างห้องให้
ตรงนี้มีของดี
เออมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วเร็ว
เอ้ย
พ่อมึงมา
พ่องเย็ดแม่ เฮ้ยใครวะ
เอาไปเลย
มันโดนมันโดนมันโดน
โดนไป 20
มันโดนกูมันโดนกูไม่โดนสักเม็ดเลยโฟนลงล่างเถอะเล่นบนหินแม่งไม่ถนัดเลยว่ะ ไอโฟนลงล่างโฟน เล่นบนหินไม่ถนัด
ยากว่ะเฮ้ย
โฟนลงมาโฟนลงมา
เรามาตามกูมาตามกู
เว้ยแล้วเว้ยแล้วเว้ยแล้ว ไอ้เคี้ยปลาไปไหนละ
เร็วตรงนี้คนเยอะ
เยอะดิถอยก่อนถอยก่อน มันไม่อยู่กับพื้นเลยว่ะ ไอ้โฟน ถอย
ถอยก่อนมึงอีกไอ้สัส
กูเองกูเองไอ้เหี้ยนี่กูเองไอ้เหี้ยนี่กูเอง โดนกูโดนกูโดนกู โดนกู มันโดนกูมันโดนกูมันตายมันตาย ขจัดวิญญาณไม่ได้อุ้ยอุ้ยไอโฟนช่วยด้วยไอโฟน
ไอ้ตั้ง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อยู่ไว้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 ความยาอยู่
กูล่องหนกูล่องหนกูล่องหนกูพอล่องหนไปแล้ว มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
อยู่ไว้ก่อนกูลงไปมาแล้ว
ล่องหนหมดล่องหนหมด
เฮ้ยมันมีสองตัว
เอ้ยมันมาชุบกันแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยชุบไวเกินบางทีอะ ไอ้เหี้ยนี่โดนไอ้เหี้ยนี่โดนไอ้เหี้ยนี่ตายตายตาย
สี่วิไอเวน
เฮล
กูกำลังไป
เฮลมันมีกี่ตีวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเริ่มงงแล้ว
มันมีกี่ตีเนี่ย โคตรเยอะเลยเว้ย
อายุ
บนเขาตัวบนเขาตัว
บนเขาไม่โดน
บนเขาไม่โดน มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เรียบร้อยตัว20เป็นง่อยมันเป็นง่อย
เอ้ยมันมาชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อนอยู่ มันชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อนอยู่
เป็นง่อยกู ก็หมดก็หมดก็แตกก็แตกกูเล็ก
ถอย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 สวยสวย
กูเล็กเอง
กูบอกเลยว่ามัน กูบอกเลยกูบอกเลยมึงตายแน่มึงตายแน่ มันตายมันโดนลุมแล้วมันโดนลุมแล้ว
กูจะตาย
มันโดนลุมแล้วเว้ยมันโดนลุมแล้ว เอ้ยมัน
เฮียมานาน้อยเกินมานาน้อยเกิน
หนีมัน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 หนี
มันไม่หนีตัวนึงมันไม่หนีตัวนึง
อยู่ไหนอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอะ
โอ้ยอยู่ตรงกูอยู่ตรงกูเจ็บหนักเจ็บหนักกูเจ็บหนักกูเจ็บหนักกูบินหนีเลยจ้า
โอ้โหอยู่บนฟ้าไอ้เหี้ย
อยากให้หมดไอ้ชิบหาย
ถอยถอยถอยโฟนถอยกูปล่อยพายุแล้ว กูล่องหนไปหากูล่องหนไปหากูล่องหนไปหา
เพื่อ เด็ก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
เด็ก
มันโดนมันโดนมันโดนกูมันโดนกู
จะแม่งกูมันจะแม่งกู
มันโดนกูมันโดนกูมันโดนกู กูตายกูตายกูตายแน่กูตายแน่ กูตายแน่ไอ้เหี้ยกูตาย กูตายไอ้เหี้ย
เล่นใคร
ไอ้กูรู้สึกว่ากูเล่นตั้งนานกูยิงคนตั้งนานทำไม ไม่ตายกันเลยสักคนเลยวะ
ไม่ตาย
คิวศูนย์ กูยิงดาวไปตั้งหลายตัวนะเว้ยกูฆ่า
โลโล
ไอ้เหี้ย
โล
กูบอกให้ลงโลแลนด์นี่ได้ก็หายไอ้สัตว์
เอ้ยกูไปซื้อขนมมาผิดอะไร
ไอ้เหี้ยซื้อขนมไม่บอกกูสักคำเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฝ่ายกูรอนั่นแหละไอ้เหี้ยนี่หนีขนมไม่เล่นเกม อุ้ยเจอไฟใช่ปะวะ
เอ้ามึงบอกว่าตี้เราได้ตี้พับจีอะไรแล้วมัน
ไม่กูไม่เล่นละกูได้เกมนี้มา
บอกไอ้กูตาอัปเดตพับจีไลฟ์มาเฮีย
กูยังไม่อัปเดตเลย
โหโลดในการีน่าอัปเดตง่ายดิ อ๋อ
มึงลงคนละที่กูเลยเดี๋ยวมึงก็ตาย
ไปใกล้กันเลย
ไม่ได้ใกล้กันเลยเฮีย ลงในไปข้างในดิไปข้างในดิ
อุ้ยอุ้ยสายฟ้าผิดอยากรู้จะเล่นด้วยกันได้เปล่า
กูได้ไฟแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าเล่นกันได้ดิ ยอด
อันนี้อะไรวะ ไม่เอา เย็ดหมาหอนว่ะ
ไม่มีคนใกล้ๆเลย
ไอ้ skill หมาหอนนี่มันดูคนได้ใช่ไหม
ใช่ อยากได้แค่ teleport แค่ดีกว่า
เฮ้ยข้างบนมีของไอ้บนข้างบนมีของดีนะ นี่อะไรเอ่ยกูไม่รู้เฮียเก็บมาก่อน อะไรทำไร อ๋อ skill นี่เองล่องหน
จำเป็นนะเว้ยเวลานี้
กูหนีหลายรอบแล้วไอ้เฮียตายแล้วอะ กูโหตายแล้วไม่ยังมันเลยกูไม่ได้ฆ่าใครเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย เดี๋ยว กูนึกว่าแม่งชาร์จ skill แล้วก็มันจะแรงขึ้น เฮ้ย ไอ้กูได้ยินเสียง AK แถวเนี้ย
โอ้คนละเกมเลยที่ใหญ่เอเวทมนต์อะไรสัก
AK เวทมนต์เวลายิงจะเป็นเวทมนต์ไงมึงเข้าใจไหม ไป เข้าวงเถอะ
ไอ้เหี้ยโดน มีคน
ไหน
กูโดนไปนัดหนึ่งเจ็บแต่
มันไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกู ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่สนกูไม่สน
ไม่
ไป
แม่นอยู่ยิง
มันโง่มันโง่ไม่เห็นกูหรอกมันไม่เห็นกูหรอก กูร้องหนมันไม่เห็นกูหรอก หุยโอ้ยเยี่ยคอมโบกันได้ด้วย หินกับไฟ
ยังไงวะของลงกันไม่กูบอกแล้ว
นี่ไง นี่ไง
แล้วสายฟ้ากับพิษมันแตกต่างไงกัน
อุ้ยระเบิดพิษเหรอมันเกี่ยวไหม
โอ้ยเหี้ยระเบิดสายฟ้าแล้วก็พิษด้วยว้าว
ไอ้เหี้ยแม่ง combo กันได้มัน combo กันได้ทุกชิ้นปะไอ้เหี้ยกูไม่แน่ใจว่ะ
ต้องอะไรดีอ่ะ
ว่า combo กันได้ทุกชิ้นเลยนะเว้ย กูว่ามันน่าจะแรงนะ combo กันอะมันจะแรงขึ้นไม่2 เท่าอะไรเงี้ยนะ มึงเชื่อวะ
โอ้แค่นี้ก็แรงได้สัตว์
ว่าไม่ต้องแรงขึ้น2 เท่าอะนะกูบอกเลย จากหินธรรมดาจะเป็นหินไฟไงเหมือนปล่อยแก๊สออกมาจากใต้ดินอ่ะมึงเข้าใจไหม
แต่ แม่มึงลองใช้ skill ดิ
นี่ไง เห็นไหม เอ้ยแถมมันนานขึ้นด้วย
มันได้หมดเลยมันฟ้าได้หมดนะมันจะเอาผสมอะไรก็ได้
ทุบอีกทีไอ้เหี้ยโคตรโหดกูบอกเลย แค่หินธรรมดามันก็แรงแล้ว แล้วคอมโบจะแรงขนาดไหนเนี่ย
ครั้ง
เล่นอะไรอยู่เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไรกันเลย เล่นอะไร มาดิอยากช้าอยากช้าจริงเอ้ย
ไอ้ตั้นคุ้มกันกูด้วย
ไปไหนเอ้า
ฮะไปช่วยยาย
ช่วยอะไรอ่ะ
คนลาน
เออเร็วเร็วเร็ว
หาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อน ตรงนี้ตรงนี้
ไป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  เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วเพื่อน มึงโดนกูมึงโดนกู มึงโดนกู โอ้เจ็บเจ็บชิบหาย โดนโดนกูโดนกูโดนกี่ตัววะเนี่ย บันไลแล้วบันไลแล้ว เว้ยอุ้ย อุ้ย ตายตายเฮียตายเยว